เออ นี่ รังต่อของแท้
<laughs> แม่มันจะบินวิ่ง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  เพราะแม่งน้ำ
เมือโลด ขี่รถจักรเมือ เอาต่อก่อน อยู่จุด อยู่จุดต่อก่อน เขาท่าเมือนี่ ขี่รถเมือ บ้า จะไม่พออยู่ซื่อๆ โอเค โอเค
ใกล้นี่
ให้ แกนเหงา เอาโคมก่อน
เอาโคม
เอา
อืม บอกก็ได้
โคม ไม้ หกตัว
บ่ได้หกบ่ได้
ซ้อนกันเอาเนาะบัดมือ มือเติมเลย เห็นหุ่งอยู่เนาะเนาะ
เห็น
สายไฟตัวนี้ <laughs>
<laughs>
โอ้ยหุ่ง
โทรศัพท์มันแจ้งกว่าสายตาเขาอีก
ฮะ
ว่าโทรศัพท์มันแจ้งกว่าสายตาเขาอีก
ไปที่โตพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโตกลางคืนแล้วโตกลางคืน ดูเหยียบทุกอย่างเลย
อืมบ่เหยียบแล้ว
โตนะ ตึงอยู่บ่
อืมนะฮะ
ตรงนี้
อืม หั่นเลย
เลิกเจอบ่กับอัน สวนนี่นะ
บ่ได้เลิกเลย ไกลๆนี่
มันจะมีมันน่ะ
มันเบิดเลยนะ
โอ้มีแตงก็มีอยู่เนาะ ทำบ่งามเนาะแตงเนาะ
เดี๋ยวพู
ไป
นี่ฮะน่ะ ทางในฮะ
โตนี่ โตนี่รู้บ่
โอ้ไกลหั่นน่ะ น่ะ
ไหน โอ้อันนี้เลย
อืม
นี่ยืนอยู่ที่ได้เด้อ ยืนอยู่ที่แหละ มาเอานกกูก็ได้ จะยับเข้ามาพี่ก็ได้ ล็อกเข้ามา ล็อกเข้ามา เข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ มันหางใหญ่หางน้อยส่ำใด โอ้ยังน้อยอยู่
มันบ่ใหญ่ อีกห้างนึงใหญ่กว่านี้ ตัวเสียทองมันอยู่สูงเท่านั้นแหละ
โอ้ลูกคอมพุ่นน่ะ เออดิ หางต่อของแท้
<laughs> จะคนพิสูจน์หาของต่อ
เป็นรถ โอเค เออปิดไว้ไฟมึง กูก็สิปิดคือกันแหละ เออ เงียงเด้อ
อืม
เก็บ ไปลูกมา เรียบร้อยบัด ไม่หมูมีแม่มาใช่บ่
มีแล้วก็ยังเห็นอยู่พวก เขาก็ยังเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะ มันบ่บินตอนกลางคืนเฮ้ย
เออ เนาะ กูเลยย้านจนเกิดเหตุ
<laughs>
แม่บ่หลายหังยังน้อยเนาะ
อืมหางยังน้อย
เดือนหน้าพู้นจะเอาจัง อ่าพอพอพอตอนนี้น่ะ มันเบิดแม่มันเลยเนาะ
เบิดเลยนะ
เออนะ ก็มีก็มีแต่แม่อ่อนนั่นแหละ
แล้วก็แม่อยู่ดังเทิงๆมาเลย
ป้าเฮ็ดได้สิได้บัดนี้สูงเติบ
ขึ้นไปหักเอาดึงเอาเลยบ่
โอ้ เอาพา
ถึกได้เผยเบิ่งถึกได้
ตายเบิดนี่ ฮะ
เบิ่งถึกมันตอดก็ได้ เอาตีนน่ะมันก็มันไต่ขึ้นมาแล้วก็ตอดได้
มันตายบ่ได้แล้ว
ตายไปเลย
โอ้ตอนได้เอาวัดโถงเนาะ
เออ
ไม่รู้น้องมันนางมันคู่นำบน
เออ
ว่า
ขึ้นไปดึงเอาจังวะ
ลงก่อน
ดึงเอาได้อยู่ได้น่ะนางมันตกลงตกลงหั่นน่ะ
เอ้ยนางมันก็ตกลงนั่น พาบ่เข้า
ดึงเอา แต่พอแม่มันยังยังอยู่เลยบ่น่ะ
ยังเลยยัง คนนี้พากับพันก็บ่ได้เข้าลูกเนี่ย
ขาดเลย
อืมนางมันตกบ่ได้เอาถุงยางมาเอาเลยลูก
คือว่าสิบ่ได้เก็บอะไร
ยากขึ้น
บักใหญ่บักใหญ่
เก็บนั่นแหละเก็บนั่นแหละ เดี๋ยวสิลงบัดนี้
ดึงเขาละเอา
เบ้อเบ้อเบ้อ ค่อยดึงลงอยู่แล้ว ตอนนั้นเอากังเว้นถึง
ตาย
โอ้พี่จัง
ถึกต่อนี่เห็ดเส้น
ยะ เฮ็ดจังไดบัด เก็บเอาเอา
เก็บเอา
ปีนั้นให้ยังเก็บเอานาง
เก็บเอาบ่งหึง ยังได้บ่คู่อันดิ
มันจะรู้ใช่
อันนั้นก็ต่อเลยพวกมันต่อกันนะน่ะ
ฮะ
มันติดกันได้กับหางมัน ต่อนะพวก
นี่คือบินก็ยังมี
น่ะ ยังบินอยู่น่ะ
ฮะ ไหน
น่ะตั้งหัวนี่
ว่าเดี๋ยวว่ากูจะตีป่ะ
น่ะ
จะเริ่มติดต่อ ใช่ไปใช่แล้ว
อันวิ่งก็สูงนะย่ามัน
เออยังไงมันต้อง
หมอมีอ่อนก็บ่ได้แล้วเพราะมันยังแก่เติบเลย
แลกไม้นี่ก็ ตกก็ตกนั่น
โอ้ย
มันกี่คู่มันคู่ตายากนะ
โอ้ยมันเฮ็ดอะไรก็ยังสิได้เก็บ แม่มันจะบินวิ่ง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  พอละแมงน้ำหมู
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
ถึงอยู่ดู
ถึงอยู่แล้ว ฟ้าหลีค่อยๆหลีเอา
อ่า
มีแต่แมงน้ำหมวกเว้ย
ใช่
อ๋อแมงน้ำหมวกว่ามันโต
อะไรแม่น้ำหมวก
ก็แมงน้ำหมวกแมงตัวปีกบินนะเฮ้สี่สี่ปีกแล้วโคนยาวๆนะ มันบินต่ำโทรศัพท์
ยัง
จ้าบโคมมาเลยสิบ
เฮ้ยตกไปโอ้
อืมตกเลย
จะร้อนตุยเลย
<laughs>
มึงดูบัน เช็คท่านนี่นะ
นี่ ถาดจะถาด
โอ้ยน้อยๆโตยังน้อยๆ
โอ้หังมันยังน้อยฮะ มันเทิงนะแม่มันนะ
ใส่ ตายบุดบ่แห้ง
มีแต่ตัวบินออกแน่เนาะรถ
เก็บเอาบนนางตัวมันหล่น
ไม่มาเลย นั่นน่ะพ่อพ่อ
ใช่ใช่ใช่
เอาไหมตีไหม
ใส่
เออ
อันนี้
เออ มันบินไปห่างตัวพวกแก
มันคือ กูเห็นงู อ่านะหล่นเลย ตัวน้อยนะ ป้า ป้าได้แต่สี่ท่านนี่สามท่านสี่ท่านน้อย
ตัวนั้นประมาณห้าถาด
ๆน่ะ
ห้าถาด ตัวนั้นนะห้าถาดบุ้ย
เฮ็ดได้ใส่ใส่นี่เลยนะ ไปเอาใบตองนะไปเก็บใบตองเอาใบตองนี่เอาใบตองนี่ เอาใบตองอันนี้ก็ได้ เออ ให้มันขาดทีได้ เก็บใส่ใบตองตัวมันอันนั้นนะ
เก็บมาก็ได้หลายเติบ
ตัวมันหล่นลงนะ โอ้หน่อยตัวนี้
ไม่มันก็โอ้โหยังไม่ทันตาย ฟาด
เก็บเอาน้ำมันก่อน อืมอืมอืม อืมอืม อืม ป้าหน้านางมันก็
อืมกระดาน
เห็ดจ่วยใช่เด้อนี่ เน็บก่อน เน็บให้เป็นจ่วยก่อน อืม แบบไหม นี่ ให้เป็นจ่วยแบบนี้ เก็บใส่ <laughs> โอ้ยนางมันยังน้อยๆอยู่นะ
อืม
อยู่ใส่
นั่นน่ะ
อิงอิง
นั่นน่ะ
เออยาเพิ่น
อย่ามัน
นี่เนาะ
ส่งตู่เนาะ
อ๋อ นี่เห็นลิ้นเนี่ยนะมันสิ
ครับ
แต่สิสังกระโดดเทะ
อืม
อืม โอ้ยเปื่อนบ่เลยนี่สุ
เออยุง เออ
ล้างเอาเนาะ
ล้างเอา คือว่าตอนนั้นนะเราหาเก็บเอาคือว่าเฮ็ดอะไรเอานะล้างเลยเนาะ
ล้างบ่ถูกทำมัน
นี่นี่
นางมันหล่นลงถิ่นเอามาเก็บทีนี้เด้อ
เต็ม เออ
เออพอพอตายคักเลย
บาทหนึ่งบ่พอ
แตกนั่นเลย เป็นนางแบบนี้
แม่มันก็จะเว้าน้อยได้ หลาย มันมืดมันบ่อยากตีนเชียว
ตีนแล่นๆนี่กะ
ถ้ามันเดี๋ยวเงี้ยมันจะบ่แม่น วื้ออยู่
เอ้อมันสิเข้าใกล้ได้กลางเว้น
เข้ามาเก็บแม่นแบบเก็บนางแบบนี้บ่ได้ซ้ำ
มื้ออื่นมันก็หมดตึกเลย
เบิด
บ่หลายปานใดนะ
นี่ก็หมดลิ้นเริ่มเอาเลย
อืม
ตรงนี้ก็ มึงตัวกระติ่มอยู่ได้
แต่โตมันยังบ่ทันได้เหลืองซ้ำบ่เอาแล้วบัดนี้สิตัวนั้นนะเดือนสิบพุทธจึงเอาเดือนสิบเพ่งอันนี้เดือนเก้าเพ่งก็ว่าเดือนเก้าโตเต็มบ่อย่าไปไล่เบิดเลยเลยไปพอแล้วเลิกเลยออกนะโอ้ยน้ำก็หลายอ่ะ
โอ้ย
อ่ะถกฉันกันนะขอบคุณนะ <laughs> เก็บได้น้อยเดียวนึงแม่นหมดก็มีฮะใส่เบิ่งอืมไปซะเลย
จักจักวิวไปเลยดีแต่มันบ่ตอด
อืม
โอ้โหตัวนี้ไง
เสียแหงจิจิ
เกือบเด้อ
อย่ามันไปให้มันเหลือค้างนี่ได้แต่สี่ถ่านน้อยๆ
ไป
ไป
สีถาดเป็นไง
อืม คิดว่าสิหังใหญ่เด้บ่ได้มาเบิ่งเลยเรียบร้อยไปหังหนึ่งออกรถบ่
รอดหันตกซ้ำ
รถน้ำจับออกตัวน้อยบ่ตัวนะขึ้นเอาบ่ดีบ่เบิ่งกูขึ้นเอา
ขีดกันนี้วะ
หึเดี๋ยวกูขึ้นเอาเด้อเออถอกจะหั่นก็ได้เปิดมืออะไรเลยแกะออกแต่กันเลยใส่ถุงยางมือเอาไป
เลย
ทิ่มหยัง
ไม่
โอ้โหสิจงให้หยัง
เอียนหนึ่งเหลือห้างเดียว
มักแตงกะ
สิบ
แตงก็บ่เป็นหลายเนาะ
ไอ้บาทหนึ่งให้มันยากแล้วผมเป็นจุดแล้ว
มันอยู่สูง
ฝ่ายไว้
ก็บ่ยากทางนั้นเบิ่งมักแตงก่อนเสือ
ปีข้างหน้ามากเป็นดกแล้วเดี๋ยวมันใหญ่
โอ้ยมักแตงก็ตั้งบ่ได้เป็นว่าสิได้กินมักแตงบ่บ่มีมักแตงจักหน่วย <laughs> กินมะเขือเทศเอา อ้าวมะเขือก็เป็นแมงซ้ำ พอแล้วพี่น้องเอ้ย สุดท้ายก็ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ ไปละบ๊ายบาย บายเด้อพี่น้องเด้อ เด็กแล้วพู เดือนก็จนขึ้น <laughs> เข้าไปตั้งแต่สลุมสลิม มื้อนี้เดือนเพ็งนะ วันศีลใหญ่ อืม ขอบใจหลายๆเด้อ ที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ